สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับ เป็นการเที่ยวครั้งแรกของเรานะครับ ตื่นเต้นมากเลยไม่รู้จะผ่านตม.หรือเปล่า
มาดูนะคะว่าจะมีบางคนที่จะติดตม.หรือเปล่า
อย่างเช่น คนนี้จะรอดหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ไปแล้วครับ เจอกันEP ต่อไปเด้
ครับทุกคนจะไม่ทันแล้วนะครับทุกคนจะไม่ทันแล้วครับทุกคน
มาถึงแต่5 โมงเย็นจะมาตกมาตาย
โอ้โห
อยู่สุดของขอบสุดขอบ
อยู่ไหนนะสุดขอบ สุดขอบเลยเหรอ เฮ้ยเอ้ย วิ่งวิ่งวิ่งคุณเน่ วิ่งเลย
ทำไมเขาไม่ลานจาก
สันดานเลย เหี้ย
ปากเธอบอกว่าจะตกจะไม่ต้องไปแล้วดูสิ
ปากจับไว้ละ
รีบอยู่นี่
รีบสิ ทันอยู่ยังมีคนเดินเข้าอยู่ยังมีคนเดินเข้าอยู่
เธออย่าไปชะล่าใจคนละ ทันหรือเปล่า
อะไรกัน
เออ เย้
โหวิ่งวิ่งคือเกือบ3 นาที
เออ
ทำไมเขาไปทางนั้นนะ
ออกไปต้องรอเครื่องอยู่
เดี๋ยว
เหรอ
รอเครื่องอยู่นะครับทุกคน
กูเกือบไม่ทันแล้ว
ไปอยู่ไหนมาวิ่งมาเหมือนกัน วิ่งมาวิ่งมานะครับ
อ๋อ มาถึงนาน
อ๋อ
มาวิ่งสับเลยแล้วก็มาตรงหน้าเคาน์เตอร์
แล้วเขาบอกเขาดีเลยเหรอ
เขาบอกยังไม่เรียกครับ
ยังไม่ได้เรียก
เลยงงเลย งงเลยรีบวิ่งสับกัน
เออ
ไม่ไม่
โอ้โห
นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วพอเห็นน้องหนุ่ม วิ่ง
กำ นะครับ รอดนะครับผมรอดนะครับเขายังไม่เรียกนะครับ กูเมื่อยไอ้เหี้ย